ก็สาเหตุที่หมอเปิดคลินิกแห่งนี้นะครับ ก็เพราะว่าตั้งแต่หมอมีโอกาสได้เรียนจบมาเนี่ยครับ ก็รู้สึกว่าคนไทยไม่ได้ดูแลสุขภาพเท่าที่ควร สิ่งที่หมอพบเจอก็คือคนไทยเนี่ยครับเข้าโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บ แต่สิ่งหนึ่งที่คนเราลืมก็คือการดูแลสุขภาพตัวเองให้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย คลินิกแห่งนี้นะครับ หมอก็เลยอยากจะดูแลทุกคนมากกว่าแค่เรื่องของความสวยและความงามก็คือการมีสุขภาพที่ดีครับ ส่วนชื่อของคามคลินิกนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหมอเนาะได้มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมทางด้านศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะพยายามส่งเสริมให้เรามีชีวิตที่ปราศจากความเครียดหรือมีความเครียดที่น้อยที่สุด หมอก็เลยนึกถึงประโยคที่ว่า calm down ครับ คำคำนี้หมอฟังทีหมอก็รู้สึกว่ามันสะท้อนถึงความสงบได้ดี หมอก็เลยใช้คำว่า calm มาเป็นชื่อของคลินิก สอดคล้องกับตัวหมอชื่อว่าเคน หมอก็เลยนำมันมาผสมกันเป็นคำว่า Calm ที่เป็นตัว K นำหน้าครับ ก็ที่คามคลินิกเรานะครับจะมุ่งเน้นดูแลคนไข้ให้มีสุขภาพที่ดี การมีชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวัน ซึ่งหมอให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่าแค่เรื่องของความสวยและความงาม แต่ยังไงก็ตามครับ ความสวยและความงามก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้คนเรามีความสุข ถ้าในวันไหนที่เรามีสิวขึ้นหรือว่ารู้สึกว่ามีริ้วรอยเราก็คงไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นหมอก็อยากจะดูแลคนไข้ทุกคนเป็นองค์รวมทั้งเรื่องของความสวยความงามแล้วก็ความสุขในทุกๆวันครับ สิ่งหนึ่งเลยที่หมอไม่ชอบโดยส่วนตัวก็คือการที่คนไข้รู้สึกว่าก็การไปคลินิกหรือการไปโรงพยาบาลนะครับ ทุกคนจะรู้สึกว่าร่างกายเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราจึงอยากไปรักษาอาการเจ็บป่วยนั้น แต่สำหรับคามคลินิกครับหมอต้องการให้ทุกคนมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนมาพักผ่อนเหมือนเป็นวันสบายๆที่เราจะได้มา relax เหมือนเราไปสปาอย่างเงี้ยครับมีแต่ความสุขปราศจากความเครียดเพราะเราคือ Calm Wellness Clinic ครับหมอก็ขอฝากคามคลินิกไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่รักสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ